สวัสดีครับทุกคนครับผมมื้อนี้เราก็สิมา เข้ามาเบิ่งต้นยางพี่น้อง ต้นยางตายหนึ่ง เหยียดน้ำยางบ่ไหลเปียกแตกครับผม แตก กรีดน้ำยางก็บ่ค่อยไหลครับ นี่ต้นยางตายหนึ่งครับน้ำยางบ่ไหลเลย ผมมีน้ำยางเลยครับต้นใหญ่ๆ อันนี้เขา มี ปุ๋ย ปุ๋ย ปรับปรุงดินซุปเปอร์ เค ซี เอ็ม เอาสิมาทดลองครับเขาว่าดี ดีแห้งครับผม เอาผสมน้ำครับทุกคน นี่ข้างในที่เป็น เอาผสมน้ำเลยครับ เอาผสมน้ำ ผสมน้ำแล้วเขาก็ คนๆให้เข้ากัน คนแล้วเขาก็สิลองทาเบิ่ง ครับทุกคน ถ้าทิ้งไว้จักอาทิตย์หนึ่งเขามาเบิ่งผลว่า มันจะออกดีหรือบ่ดี ซุปเปอร์ เค ซี เอ็ม เขามีแป้งทาครับ แป้งทาเลย ทาเลยทุกคน ทาทั่วต้น ตัวใดเป็นเปียกแห้งๆเขาก็ เซาะเปียกแห้งๆมันออกก่อนนะทุกคนไปทา เป็นสารปรับปรุงดินครับผมบ่ต้องใส่สารเลี้ยงเลยครับ ทาทั่วๆครับผม นี่กรีดมีดแรกมีดแรกครับผม บ่มีหยังเลยครับบ่ออก เอาตัวในเบื้องครับผม ทาเลยครับ จาก ทิศหนึ่ง เดี๋ยวสีมาเบิ่งผล ว่ามันอย่างไรบ่ ขอแนะนำถ้ามันออกดีสิแนะนำชาวสวนยางไหมครับผม ลองเปิดใจมาใส่เบิ่งครับผม พวกยางตายนอกตายหนึ่ง บ่ไหลนี่ครับ ให้กลับมาไหลคือเก่าครับผม บนไหลเขาก็ ทาถิ่มไปเลยครับ ช่วงนี้ยางก็เริ่มสิพัดใบแล้วเนาะครับผม เราก็มาลองมาก่อน เรียบร้อยครับผม เอาสิท่าไว้จัก สองต้นนะครับ ต้นใดบนไหลครับ ต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ๆครับบนไหล ท่าไว้เลยนะครับนี่จนได้ บไดกรีดเลยครับเนี่ย เจ้ากรีดล่ะ ว่ายางบนไหลเลยนะครับ ธรรมดาเขาต้องผสม แข็งๆกว่านี้นะครับนี่เขา ใส่น้ำลายพดเขาเอาปุ๋ยมาหน่อยพดแต่ก็ได้ขึ้นครับผม เดี๋ยวมันซึมซับเขาเองมันครับ เปียกพวกแห้งๆสีแก้วเลยนะครับเนี่ย แกะออกเลยค่อยท่าครับผม ช่วงหน้าฝนนี่เขาโรยรอบต้นน้ำแห้งดีครับผม อยู่นี่ว่าบ่ไหลหลายต้นอยู่ครับผม จนได้เศร้ากรีดแหละครับเพราะน้ำยางบ่ไหล ตายหนึ่ง กรีดจนเป็นแผลหลายแผลแล้วครับ ลองเอาตัวนี้มาใส่บ้างครับผม เปียกแห้ง ตัวนี้เขาก็ ปิดหนาไปแล้วครับนี่ ว่าบ่ไหลเลยนะครับ นี่เขามาลองใส่ปุ๋ยชุด ปรับปรุงดินเพิ่ง ว่าสิดีจังใดเนาะครับ เดี๋ยวอีก หกเจ็ดมื้อ เราสิมาฉีดให้เบิ่งนะครับผม ว่าน้ำยางสิไหลบ่ ท่าทั่วนะครับ ท่ารอบต้นเลยครับ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับผม นี่ เอาทา ว่าเราผสมหน่อยพออยู่ครับ เดี๋ยวเราสิไป ทาอีกต้นหนึ่งครับ ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆนี่ครับบ่ไหลเลยครับนี่จนที่เศร้ากรีดครับผมใบก็ โลนสิเบิดแล้วครับผม นี่ นี่ต้นหนึ่งครับ สองสามต้นต่อกันเลยครับนี่ ยอดเดี๋ยวเราสิลองต้นใหญ่ๆมั้งครับนี่เปิดจังได้กับน้ำยางบ่ไหลครับ ต้นใหญ่ๆสุดสวนเลยครับนี่ เดี๋ยวสิท่าไว้ ว่าเป็นจังไดนะครับ ปุ๋ยเขาสิดีบ่ ถ้าบ่เชื่อก็จำไว้เด้อครับนี่ ว่ามัน ว่าเป็นต้นนี้บ่ นี่ห้อยขีดครับ ขีดน้ำยางกับบ่ไหล คลิปนี้ก็สิยาวแน่เนาะครับเนาะอยากให้ความรู้ เกษตรกรชาวสวนยางนะครับผม เพื่อดีสิได้เอามาลองใส่ครับผม ปวก ค่าทุกตัวเลยครับ หาให้ทั่วต้นเลยครับ ต้นใหญ่แห้งธรรมดาเขาจะได้ต้นละ ถ้วยสองถ้วยนะครับนี่ บ่ไหลนะครับนี่โอ้เสียดายครับ เราต้องหาเนี่ยมาบำรุงครับ ขีดสูงปานใดก็คือเก่าครับบ่ไหล บ่มีน้ำยางเลยครับ โอเคนะครับเราก็ทาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งเรามาลองกรีดเบิ่งว่ามันสิออก ดีบ่ ยางตายนึ่งนี่สิไหลกลับมาไหลคือเก่าบ่ครับผม โอเคนะครับผม เราก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมหวัดดีครับทุกคนนะครับผม เกษตรกรชาวสวนยางทุกคนครับผมหวัดดีครับ